สวัสดีค่ะ มื้อนี้ครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษสิพามาทำความสะอาดสวนหลังบ้านนะคะ อ่า มันจะมีหญ้าขึ้นตามอันแทรกตาม เอ่อ ซีเมนต์นะคะ ก็เลยจะมาแนะนำการวิธีการทำความสะอาดให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะ ก็ไปเรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อยๆ ตามมันจะมีรอย มันจะมีอันนั่นระหว่างอัน มันจะมีหญ้าเกิดขึ้นระหว่างซีเมนต์นะคะ ก็ขุดๆๆไปเรื่อยๆ มันก็มันจะขึ้นมา มันก็ขึ้นมา บัดนี้มาตัดอันหญ้าออกนะคะ อันหม้องอันที่เป็นดินที่ปลูกดอกไม้อะค่ะ มันจะมีอันพวกหญ้าวัชพืชอิหยังขึ้นมา โอ้ย รุกรังหมดไปหมดเลย บัดทีนี้อันสิลกพวก เอ่อ วัชพืชออก อ่า รอบต้นนะคะ รอบต้นไม้ที่เราปลูกไว้ เออ ไฟก็เกือบฟาดหัว โอเค ดึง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 ไปเรื่อยๆ บัดทีนี้ อ่า อันหนามกุหลาบก็สิก่อแขน สามีย่างมา เธอลกหญ้าแล้วไป ฉันตัดอันหญ้าแล้วละเด้อ ว่าซั้นว่า บัดนี้นางก็คือสิย่างกลับมาอีกว่า ฉันบ่ทันแล้ว ลกหญ้าอยู่ ฉันแล้วละเด้อ ฉันตัดหญ้าแล้วละเด้อ ว่าซั้นนางว่า เออ ฉันสิไปกวาดทางเทิงท่า ว่าซั้นว่านางว่า โอเค ลกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ บัดนี้ บัดนี้ก็มากวาดข้างๆบ้าน โอ้ บ่แม่นกวาด อันมาเฮ็ดต่อ แต่ว่าทาง ทางใต้ใต้นี่จะบ่ปานใด สิเฮ็ดอันนั้นง่ายง่ายอยู่ จะเป็นหญ้าอันน้อยน้อย อันใดเราอันบ่ได้ คันเราขูดขูดขูดมันบ่ได้ก็ เราก็เอามืออันลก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 เอาค่ะ อืม ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อยๆ อันบอกคุณสามีว่าเอาอันแนวอันบาร์บีคิวไปเก็บให้แหน่ว่าซั้นว่าขวางทาง แต่ว่านางก็ยังกวาดอยู่เทิงๆอยู่ นางก็บ่ทันเอามาเก็บให้ โอเค เราก็กวาดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้ ลม ลมพัดมา บัดทีนี้มาถึงวิธีการอันกวาดทำความสะอาดนะคะ ขี้ฝุ่นหลายหลาย มันลมมันฝน อันกวาดกวาดกวาดไปเรื่อยๆ บัดทีนี้ เอาหมุนเข้าไป หมุนเข้าไป กวาดให้มันถึงข้างในเบิ่งขี้ฝุ่น เอาหมุนเข้าไป เอาบัดทีนี้ เอาหนามกุหลาบก็เกาะหลัง เอา เอาเข้าไป บ่เป็นหยัง เราสู้ตาย บัดทีนี้กวาดกวาดกวาดมา โอ้ อยากให้ลมมาเด้เนาะ โอ้ แต่อย่าแต่ว่าก็อย่ามาเถาะ เดี๋ยวมันสิได้กวาดอีก บัดนี้ต้อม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 ขึ้นมา เอ้า สามีคือว่าไป อั่น กวาดทางเทิง คือยังได้ไปกวาดทางใต้อยู่ เอ้า บ่เป็นหยัง โอเค กวาดกวาดกวาดมา ต้อมต้อมต้อม เอ๊ แนวตักอยู่ไสน้อ โอ้โอ้ พู้นอยู่พู้นพู้น ทางพู้น เออ เดี๋ยวย่างไปเอาแนวตักมาตัก ตักไวไวเดี๋ยวลมสิมา เอาเอาเข้านี่ซะก่อน เดี๋ยวเราก็จั่งไป อ่า เทใส่ถังขยะใหญ่ โอเค กวาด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  เรียบร้อย หม้องนี้เรียบร้อย เออ สะอาดยัง โอ้ ลมมา เดี๋ยวพัดขี้ฝุ่นมาอีก เอาเช็กจักรอบ โอ้ โอเค กวาดอีกจักรอบหนึ่งเพื่อความแน่ใจ อืม เล็กๆน้อยๆ ดีเทล บัดทีนี้มาข้าง อ่า นี่ อันนี้พี่น้องเอ้ยว่ามันหลกขนไก่เอาโลด แต่ก็บ่ใช่ปัญหา เรามีแนว อ่า อันนั้นดี เรามีแนวถากดีอยู่ แนวถากก็พอดีกับ อั่น ช่อง อั่น ที่ขูดพอดี อืม โอเค ถากถากถากไปเรื่อยๆถากถากไปเรื่อยๆ เอาโอเค ลม ลม ลมค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่เป็นหยังก็บ่หนาวปานใด เอาถากถากถากไป ว่ามันรกขนไก่เอาโลด มาถากมาถากมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะเรื่อยๆ โอเค ขูดขูดขูดบัดทีนี้ขูดขูด เอาขูดไปขูดไป เออ ออกดีอยู่ตั่วล่ะเนาะอันนี้เนาะ เออ โอเคอยู่ตั่วล่ะ เออ โอเค เลยบัดทีนี้ สามีเอ้ย มากวาดเด้อบัดทีนี้เด้อ เฮ็ดให้แล้วนี่ บัดทีนี้มา อ่า ค่ำมาหิวแล้วบัดทีนี้มาสิมาเฮ็ดสลัดกันกินแลงนะคะ ก็อันนี้ก็ให้ย่าถ้วยน้อยน้อยว่าแม่นตำบักแตงพี่น้องเอ้ย ตำบักแตงฝรั่งบ่สิเอิ้น อันนี้ก็มาสับ อ่า บักเขือเทศ บักแตง นั่นนู่นนี่ หอม อ่า สลัดให้ไว้ให้คุณสามีกับลูกชายนะคะ เพิ่นสิกินกับ อั่น อั่น ขนมปัง กับเพิ่นสิมี อั่น อิหยังเกาะล่ะ อั่น ไส้กรอก ไส้กรอกกำลัง อั่น เฮ็ดอยู่ใน อบอยู่ในตู้ อันนี้ก็สิเป็นบัก เอ่อ ร็อกเก็ต ร็อกเก็ต นี่ก็คือหน้าตาของสลัดนะคะ เพิ่นว่า อันนี้ก็ sausage